วันนี้ทางร้านนะฮะดูนะครับว่างานเยอะไหมนะฮะถ้าไม่แน่จริงนะครับ งานไม่ดีนะฮะไม่รับจบแน่นอน ที ดับเบิลยู Auto นะครับนี่นะฮะมีอะไรบ้างวันนี้เลยมาสดๆร้อนๆเลยนะครับข้างหลังนะครับก็จะเป็นตัว Suzuki Swift นะครับแล้วก็ Toyota Vigo นะฮะจัดเต็มระบบอีกแล้วนะครับนะมาดูซิว่าช่วงล่างวันนี้เนี่ยสองคันนี้เนี่ย ขนาดไหนกันนะครับนะนี่เดินมาตามผมเลยนะ จัดเต็มจัดหนักนะครับแล้วก็จะมีลูกค้านัดนะ ช่วงบ่ายอีกนะ ของทุกวันเลยยังไงโทรนัดคิวก่อนนะครับ นี่คือตัว Toyota Vigo นะฮะจัดเต็มระบบขนาดไหนนะครับ ทั้งคันนะครับทั้งคันเลยนะนี่อุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับเราก็จะใช้ของดีของคุณภาพนะครับนะนี่แล้วก็อันนี้เขาก็มาส่งนะครับยางมีนัดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยางคอนตี้ข้างหลังนะครับ แล้วก็มาตัว Suzuki Swift นี่ เต็มเต็มนะครับวันนี้ช่วงล่างเยอะเหลือเกินนะฮะ ล้อยางโช้คเบรกนะครับท่อช่วงล่างบูชต่างๆรวมทั้ง จบด้วยตั้งศูนย์นะฮะที่นี่ตั้งศูนย์เนี่ยนะครับไม่รับงานนอกนะเพื่อนๆจำไว้เลยนะฮะที่นี่ตั้งศูนย์ไม่รับงานนอกนะครับ นะผมไม่รับเด็ดขาดนะครับก็คนมันมีฝีมือเอาจริงๆนะฮะแล้วมันตั้งยาก <laughs> เรื่องเรื่องนะครับแหมอย่าหาว่าขี้โม้เลยนะมันตั้งยากจริงๆนะครับนะบางคันเนี่ยมันเสียเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะครับนี่เรามาก็มาดูนี่เวิร์ดเลย เดินเข้ามาฟาดนี่มีอะไรบ้าง นะครับตัว Suzuki Swift นะครับก็คือปีกนก นี่นะฮะปีกนกแล้วก็ลูกหมากคันชักลูกหมากแหลกนะครับแล้วก็ตัวปอกกันฝุ่นนะฮะ นี่ก็คือช่วงล่างนะครับช่วงล่างทั้งหมดเลย นะนี่แล้วก็หันมานะครับแล้วก็ตัว แล้วว่าเสร็จแล้วมาตั้งศูนย์นะฮะนี่คันนี้ก่อน นะครับยังไงสนใจติดต่อ ที ดับเบิลยู ได้เลยโทรนะโทรดีกว่านะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลารอนานนะฮะเพราะของทุกอย่างนะครับมันต้องประณีตนะครับลงรายละเอียดด้วยนะฮะไม่ฉะนั้นนะเพื่อนๆเอาไปนะครับเดี๋ยวมันก็เกิดปัญหาอีกนะครับความปลอดภัยมาเป็นหลัก ที ดับเบิลยู Auto แน่นอนบ๊ายบาย